คือ ยามาฮ่า QBIX ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็น automatic นะครับ มอเตอร์ไซค์ที่ ล้ำสมัยนะครับ แม่ แนวสุด ครับมีพรีเซนเตอร์ไอดอลทั้งหกคนนะครับ ดูด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวต้องนั่งแล้วลูก นั่งแบบนั่งพื้นเลยได้ปะ นั่งแบบนั่งนั่งรถอ่ะ